จังหวัดกาญจนบุรีจัดพิธีสวดพระพุทธมนต์และพิธีทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศลเนื่องในวันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า วันวชิราวุธ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เจ็ดนาฬิกา นายรณภพ เวียงสิมมา รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานในพิธีสวดพระพุทธมนต์และพิธีทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศลเนื่องในวันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า พร้อมด้วยว่าที่ร้อยตรีศุภมงคล บูชาถ่ายเทศ รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ ศาล ทหาร ตำรวจ และประชาชนเข้าร่วมพิธี ณ ศาลา หกสิบ พรรษามหาราช เทศบาลเมืองกาญจนบุรี อำเภอเมืองกาญจนบุรี จังหวัดกาญจนบุรี วันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า หรือวันวชิราวุธ เป็นวันสำคัญวันหนึ่งของคณะลูกเสือแห่งชาติ และบรรดาลูกเสือ เนตรนารี บุคลากรทางการลูกเสือ ตลอดจนประสงค์นิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่าคือ เป็นวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราวุธ พระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พระผู้พระราชทานกำเนิดลูกเสือไทย เมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว หนึ่ง มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบหก พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด เป็นพระมหากษัตริย์สยามรัชกาลที่ หก แห่งราชวงศ์จักรี และเป็นรัชกาลที่ ห้าสิบ ตามประวัติศาสตร์ไทย เสด็จพระราชสมภพเมื่อวันเสาร์ขึ้นสองค่ำเดือนยี่ปีมะโรง โทศก จุลศักราช หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบสอง ตรงกับวันที่ หนึ่ง มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ เป็นพระราชโอรสพระองค์ที่ สามสิบสอง ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เป็นพระองค์ที่สามในสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เสวยราชสมบัติเมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม ปีจอ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม และเสด็จสวรรคตเมื่อวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด ปีฉลู รวมพระชนมพรรษา สี่สิบสี่ พรรษา ดำรงราชสมบัติรวม สิบห้า ปี พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวมีพระอัจฉริยภาพ และทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจในหลายสาขา ทั้งด้านการเมือง การปกครอง การทหาร การศึกษา การสาธารณสุข การต่างประเทศ และที่สำคัญที่สุดคือ ด้านวรรณกรรม และอักษรศาสตร์ ได้ทรงพระราชนิพนธ์บทร้อยแก้วและร้อยกรองไว้นับพันเรื่อง กระทั่งทรงได้รับการถวายพระราชมัญญา เมื่อเสด็จสวรรคตแล้วว่า สมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า ด้วยคุณูปการดังกล่าว ทางราชการจึงได้จัดสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์ของพระองค์ไว้ในสถานที่ต่างๆหลายแห่ง ที่สำคัญคือ พระบรมราชานุสาวรีย์บริเวณหน้าสวนลุมพินี ซึ่งรัฐบาลและประชาชนพร้อมใจการบริจาคทรัพย์สร้างขึ้น พระบรมราชานุสาวรีย์แห่งนี้ได้มีพิธีเปิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า และทางราชการได้กำหนดให้วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนของทุกปี เป็นวันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า หรือวันวชิราวุธ และจัดให้มีการถวายบังคมพระบรมรูปเป็นประจำทุกปี